มาเด้อผู้เฒ่าบนจะพามาทำน้ำพริก ไก่มะม่วงเด้อพี่น้อง น้ำพริกไก่มะม่วงทำอย่างไร เดี๋ยวมาติดตามผู้บ่าวบน ผู้บ่าวผู้เฒ่า ผู้บ่าวเหลือน้อย ต้องเตรียมก่อน นี่ก็คือ หอมกระเทียม อย่างละนิดอย่างละหน่อยเด้อพี่น้อง อันนี้มะม่วง ใช้มะม่วงแก้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะปอกเปลือก แล้วก็นี่ไก่เด้อพี่น้อง อันนี้พริกป่นคั่วเองเด้อพี่น้องจ๋า ไม่ได้ก็คือตะไคร้เด้อพี่น้อง นี่ตะไคร้ตะไคร้ต้นใหม่ๆถอนต้นริมรั้วเด้อพี่น้อง ตัดแต่ต้นอย่าเอาใบเด้อพี่น้อง อันนี้ให้เบิ่งทั้งใบเลยพี่น้องจ๋า น้องน้ำพริกมะม่วงเด้อพี่น้อง ปอกมะม่วงสับมะม่วงเสร็จแล้วเนาะพี่น้อง มะม่วงท่านจะสับหรือท่านจะขูดก็แล้วแต่ท่านเด้อพี่น้อง อันนี้คือตะไคร้ ซอยประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือหอมกับกระเทียมใส่เป็นเครื่อง นะครับผมที่จะตำน้ำพริกมะม่วงเด้อพี่น้อง อันนี้ไก่พี่น้องจะใช้สับหรือจะใช้ฉีก แต่ ผู้บ่าวน้อย เลือกฉีกเด้อพี่น้อง อันนี้พริกป่นส่วนเครื่องแซบเครื่องนัว เดี๋ยวค่อยว่ากันเด้อพี่น้อง โขลกหอมกับกระเทียมให้มันเข้ากันก่อนเด้อพี่น้อง โขลกหอมกับกระเทียมเข้ากันก่อน เทตะไคร้กับมะม่วงเข้าไปเด้อพี่น้องจ๋า เทตะไคร้กับมะม่วงเข้าไป สี่แล้วโขลกให้เข้ากันเหมือนอย่างโขลกพริกกับกระเทียมตอนแรกเลยครับผม โขลกให้เข้ากันก่อนเด้อพี่น้องจ๋า สี่แล้วครับผม โขลกให้เข้ากันก่อน แล้วค่อยใส่ไก่เด้อ ค่อยใส่ไก่เทไก่เข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาโขลกเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็ใส่ไก่ไปเลยครับผม นี่ไก่ครับผม ใส่ไก่เข้าไป คละให้เข้ากันเลยทีนี้ ตำให้เข้ากันไปเลยครับผม แล้วก็ผงแซ่บผงนัวก็เอาตามใจฉันเลยจ้ะทีนี้ ผงแซ่บผงนัวปลาลังปลาร้าก็ว่ากันไปเลยครับผม ตำให้เข้ากันเลยทีนี้พี่น้องจ๋าผงแซ่บผงนัวก็ใส่เรียบร้อยแล้วเด้อ ผู้ใดมักจังไดก็ว่ากันไปโลด ปลาลงปลาร้าใครมักก็ใส่เข้าไป นะครับผมใครไม่มักก็ไม่ต้องใส่เด้อพี่น้อง เสร็จแล้วครับผม น้ำพริกมะม่วง ร้อยแล้วน้ำพริกมะม่วงไก่ พี่น้องจ๋า เรียบร้อยที่นี่ก็หาผักมาจิ้มเด้อพี่น้อง